นะครับต้องใช้เวลาอีกนานจะเจอไม่เจอก็แล้วแต่ ปลายทางมันต้องอยู่เรื่องของการ เรื่องของปาราชิก นะครับการตรวจค้นของเจ้าที่ ดี เอส ไอ ทหาร ร่วมกันทำการตรวจค้น ตรวจค้นและพบเจอได้ใช่ไหมครับปัญหาหลัก ว่า ที่ มอบตัวไป ไง แล้วขายรูปแบบการสนับสนุนอย่างไงนะครับคงเป็นประเด็นที่สำคัญที่สองประเด็นที่ผมจะนำมาเรียนให้ผู้ชมทราบนะครับในกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วนะครับ ของทาง กลุ่มพรรคเดิมพวกเดิมสีเดิมซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มของพวกเนี้ยพวกพระพวกเนี้ยนะฮะที่เกี่ยวข้องกันเนี่ย สิ่งที่ตามมาคืออะไรหลักเหล่านี้เขาใช้หลักอะไรนะในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองนะครับกุนซือเขากำลังเดินเกมอะไรกุนซือทำไมเขาไม่ส่งคนเหล่านี้ไปมอบตัวนะครับทำไมเขาไม่มอบตัวถ้ามอบตัวก็ใช้เวลาเป็นปีฮะ ที่จะดำเนินการสะสางในคดีนี้นะครับ เป้าหมายของเขาคืออะไรในเชิงยุทธทางการเมือง จุดม็อบขึ้นมาให้ต่อต้านรัฐบาลทหารจึงใช้พระเป็นเครื่องมือทางการเมือง การที่เขาไม่มอบตัว ก็ต้องการที่จะจุดชนวนให้เกิดการปะทะกันขึ้นอย่างที่ผมเรียนนะฮะอ้างอิงตามจุดต่างๆที่ว่ามาแต่ประเด็นขนาดนี้ทางนักการทหารของไทยก็รู้ทัน รู้ทันกับพฤติการดังกล่าวนะจึงใช้วางกลยุทธ์หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยวางไปแล้วกระบวนการไปเสร็จไปแล้วแต่กระบวนการเข้าทำการตรวจค้นเนี่ยที่หลักที่เขาทำเขาใช้หลักการทหารนำการเมืองนะครับแต่ที่ผ่านมาก็ทำนำการเมืองนำตลอดนะแต่ก็ปรับสภาพเอาการทหารนำการเมือง เลยซึ่งผม วิธีการจะแก้ปัญหาเรื่องนี้มันอยู่ที่ปาราชิกนะปาราชิกที่ผ่านมาเนี่ยประธาน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับซึ่งเป็นประธานด้านพุทธศาสนาได้มีการยื่นเรื่องให้มีการขอปาราชิกแล้วนะครับการดำเนินการ ดำเนินการยังไงได้บ้างดำเนินการไปได้สองลักษณะนะครับหนึ่งนะฮะขอให้ ทางคณะสงฆ์หรือมหาเถรสมาคม คือ ทางสังฆราช ดำเนินการทำการปาราชิกได้เพราะมีความผิดชัดเจนละอันนี้เห็นชัดเนี่ยสามารถดำเนินการได้สอง ใช้อำนาจตามมาตราสิบสี่นะฮะให้ดำเนินการ ทำการปาราชิกนะไม่ว่าจะหลบหนีที่ไหนก็ให้ดำเนินการปาราชิกได้เลยนะครับโดยอ้างอิงอะไรนะปาริขิตของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ อ้างเหตุนี้ได้นะสามารถดำเนินการได้นะครับสิ่งนี้เป็นเรื่องไม่ยากแต่ควรจะทำยังไงมันมีเครือข่ายมีบุคคลมีห้าเสือของเขาเนี่ยเนี่ยอ้างว่าเป็นห้าเสือที่เข้าไปเกี่ยวข้องจะต้องทำยังไงต่อไปบอกห้าเหล่านี้ไม่ยากหรอกครับห้าเสือเหล่านี้ก็สามารถที่จะดำเนินการได้ถ้าใครเข้าไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดก็สามารถที่จะให้ระงับการดำเนิน การก็ หยุดความเป็นพระได้ไม่เป็นเรื่องไม่ยาก ที่ต้องดำเนินการและจะมี step อีก สองสาม step นะจริงๆการเรื่องปาราชิกเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะเป็นเรื่องสำคัญถ้าไม่ว่าจะหลบหนีไปอยู่จุดไหนไปไล่จับเนี่ยนะก็ใช้เวลาพอสมควรแต่ถ้าประกาศให้ปาราชิกเนี่ยความศรัทธาความเสื่อมมันจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นฆราวาส ก็สามารถดำเนินการได้เพราะขาดจากการเป็นพระปุ๊บการปฏิบัติการของทางเจ้าที่ก็จะสามารถปฏิบัติการในฐานะบุคคลธรรมดาได้ทันทีความชอบธรรมก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ บางคนถามว่าเอ๊ะไอ้เรื่องธรรมกายเนี่ยเขาสร้างเครือข่ายยังไงทำไมเจ้าที่ไม่รีบจับกลุ่มก็เครือข่ายมันใหญ่ไงฮะพอเครือข่ายมันใหญ่เจ้าที่ไปรีบจับเครือข่ายก็ไม่ล่มสลายต้องใช้เวลาเอาความจริงมาให้ท่านผู้ชมทราบนะฮะให้ประชาชนทราบถึงจะสามารถดำเนินการได้ค่อยๆอย่างช้าๆแล้วทำไมเครือข่ายมันใหญ่นัก หลัก หลักอะไรหลักเหล่านี้เขาใช้หลักพุทธศาสนาใช้หลักความเชื่อ ใช้หลักความเชื่อมาใส่แล้วก็มีการบิดเบือนในเรื่องของความเชื่อพอบิดเบือนในความเชื่อก็บอกว่าจะต้องได้บุญได้บุญก็ต้องทำบุญเยอะๆนะครับพอทำบุญเยอะๆก็สร้างความเชื่อขึ้นมาคนเหล่านี้ก็เกิดความเชื่อใส่ในความเชื่อก็ใช้สื่อสังเกตว่าเขาจะมีสื่อวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์เนี่ยใช้ความเชื่อใช้สื่อเป็นเครื่องมือทางการเมืองพอใช้สื่อเป็นเครื่องมือทางการเมืองเครือข่ายก็กว้างขึ้นความเชื่อก็มากขึ้น นะครับจนเป็นที่มาของการ ซื้อบุญด้วยการไปกด เอ ที เอ็ม ด้วยการไปบริจาคด้วยการไปกู้ยืมมาแล้วก็ทำการบริจาคนะสิ่งเหล่านี้ ก็เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นมาเรื่อยๆจนเครือข่ายพอมีเงินมากขึ้นก็ตั้งเครือข่ายตามจุดต่างๆนะครับก็มีการให้คนเอาเงินไปไว้ที่สหกรณ์จากนั้นก็เอาเงินของสหกรณ์ที่เอาเงินไปบริจาคเนี่ยเอาไปใช้นอกเหนืออย่างอื่นไปซื้อหุ้นซื้ออะไรจนเป็นที่มาของคดีที่ถูกจับกุมนั่นเอง นี่คือที่มาที่ไปที่เกี่ยวข้องกับธัมมชโยนะฮะเกี่ยวข้องกับมูลนิธิ เกี่ยวข้องกับวัดเกี่ยวข้องกับ ดี เอส ไอ นะฮะที่ท่านผู้ชมคงได้เห็นกันละนะครับแต่ขั้นตอนการดำเนินการหลังจากนี้เนี่ย สำหรับในเชิงการเมืองวิธีที่ดีที่สุด มุ่งไปเรื่องของปาราชิกถ้าเราสามารถมุ่งไปเรื่องของปาราชิกได้ชัดเจนนะครับการจับกุมก็จะง่ายขึ้นนะเพราะการตัดเสบียงการยึดทรัพย์อายัดทรัพย์บุคคลที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเสี่ยวิชัยซึ่งกำลังพาดพิงถึงนักการเมืองพรรคเดิมพวกดวงสีเดิมเนี่ยและเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอายัดทรัพย์มูลนิธินะดำเนินการไปแล้วนะการกดดันโดยรอบทางเจ้าที่ดำเนินการไปแล้วเหลือส่วนเดียวที่ต้องดำเนินการคือการปาราชิก ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
พื้นโลกกว้างใหญ่ พื้นทรายกว้างตา พื้นน้ำกว้างกว่า พื้นป่ากว้างไกล บรรพบุรุษ รวมทงรวมไทย หล่อล้อมรวมใจ เป็นไทยเดียวกัน เลือดไทยไหลป่า ไหลรวมท่วมดิน สูญสิ้นชีวิน ปกปักรักษา ปู่ย่าตายายเอาเลือดแลกมา สร้างบ้านแปลงป่า ทำมาหากิน แผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันมีไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้หากไทยฆ่าใจด้วยกัน ถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายยังไง แผ่นดินไทยไม่สิ้นคนดีเพราะแผ่นดินนี้ยังมีเลือดไทย แผ่นดินไหนที่ใครว่าดีเท่าแผ่นดินนี้จะมีที่ใด แผ่นดินนี้มีเอกลักษณ์แผ่นดินนี้ผู้คนรักกัน แผ่นดินนี้มีสิ่งสร้างสรรค์แผ่นดินฉันนี้ไม่เหมือนใคร มีบ้านเป็นที่สุขกาย มีสายเป็นที่ซบอิง มีป่าเป็นที่พักพิง ให้ช้างให้ลิงอาศัย มีแก้มเปื้อนยิ้มทั่วหน้า ในน้ำมีข้าวกองใหญ่ในน้ำมีปลามากมาย ในกายมีใจเดียวกัน แผ่นดินจะลุกเป็นไฟรู้ไหมหากไทยยังไม่รักกัน แบ่งเราแบ่งเขายื้อแย่งแข่งขันสักวันก็คงไม่เหลือธงไทยอับอายบรรพบุรุษบางไม้หากไทยฆ่าไทยด้วยกัน ถ้าตายไปแล้วจะตอบคำถามปู่ย่าตายายยังไง ถึงต้องใส่รองเท้ากันคนละสีแต่แผ่นดินนี้ต้องเดินก้าวไป หากคนไทยร่วมจับมือไว้ เพื่อแผ่นดินไทยด้วยใจเดียวกัน